สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยาพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศริมชายฝั่งทะเลดำนะคะ Black Sea ที่ประเทศจอร์เจีย ไปดูบรรยากาศทะเลดำที่เลื่องชื่อกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆสายๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ลุย เมื่อวานนี้มาตอนเย็นรอบหนึ่งจะไม่มีคนมานอนอาบแดดหรือว่าเล่นน้ำกันนะคะ เช้านี้เดินมาเที่ยวอีกรอบนึงนะคะ คนอาบแดดกันเยอะเลยค่ะ แล้วก็ทะเลที่นี่นะคะ ไม่ค่อยจะมีคนเล่นเท่าไหร่นะคะ น้ำค่อนข้างลึกนะคะ แต่เราก็ยังเห็นมีคนลงเล่นบ้างนิดหน่อยนะคะ เป็นวิวริมหาดทะเลดำนะคะ มีนักท่องเที่ยวมานอนอาบแดดกันเยอะเลยนะคะ ริมชายหาดโซนนี้เป็นโซนเมืองใหม่นะคะ ตามแนวชายหาดจะมีตึกสูงๆแล้วก็โรงแรมนะคะ เยอะเลยค่ะ สังเกตเห็นทรายบนพื้นดินนั่นเป็นสีดำนะคะ เราจึงเรียกที่แห่งนี้ว่าทะเลดำค่ะ ดูมีมนต์ขลังดูน่ากลัวนะคะ มีโอกาสได้ไปสัมผัสน้ำทะเลนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลงเล่นนะคะ ทะเลคลื่นแรงมากค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศริมทะเลดำเท่านี้นะคะ เป็นวิวสวยๆจากประเทศจอร์เจียเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังจะมาจอร์เจียนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ที่ประเทศจอร์เจียมีเมืองให้เที่ยวหลายเมืองเลยนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะสำหรับที่จอร์เจียแห่งนี้ค่ะ ใครที่กำลังมี plan มาเที่ยวจอร์เจียนะคะ ก็กดติดตามยาไว้ก่อนนะคะ ยังมีวิวสวยๆมาฝากอีกเยอะเลยค่ะ